นึกว่าจะให้คู่แอดซะอีก
แอดหมดแรงอันนี้แอดหมด
นะ ไม่นึกว่าจะให้ผมคู่แอด
อ๋อ
ผมซะอีก เพราะวันนั้นผมคู่ไปแล้วไง
อ้าวไม่บอกอ่ะ
เขาบอกเป็นสิบสองชั่วโมง
เพราะวันนั้นผมคู่ไปแล้วไงก็เลยว่าอ้าวจะคู่อีกแล้วเหรอ
เอ้ยข้างหลังไม่มีบอกเลย
ออกครับ หนึ่ง
มาด้วยเป็นไงล่ะมาด โอ้แม่งนิ่งเกิน โอ้
อ๋อ
ตาย
สวัสดีครับ
ไม่กล้าไม่กล้าดี เพราะถูกพื้นอยู่ ไม่กล้าชะงักเลย
ลูกที่สามเนี่ย
อะไรนะ
โอ
พูดภาษาที่ไหน
้ ไม้กาด
ใช่
รู้อย่าง
รู้
อะไรนะ
แล้วลองดู
เอารูปจากไหนอันนี้
ไม่ไม่มีเขียนไว้อยู่แล้วสามเอ็ด
มีมีแล้วใช่ไหม ไม่รู้เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวให้มาคิดอันนี้อันนี้เหรอเปิดเพิ่มคืออันนี้เหรอ
อันนี้เป็นแล้วใช่ไหม
ใช่ที่เปิดเพิ่มอ่ะชั่วโมงนึงคืออันไหน
ใช่พี่ หลังหลังสนามพี่หลังนักเรียน
ที่แบบ สารสนามเปลี่ยนไปเพราะว่าอันที่ที่ ขอห้าย้ายไปนู่นสิบห้านาทีใช่ไหมอันนั้นหมดตั้งแต่ สองทุ่มสามห้าแล้วแล้วก็หนูมาพาไปที่ สี่สิบห้าแล้วก็อันนี้ก็บวกสี่สิบห้าพอเก้าโมงทุ่มยี่ห้าเท่ากับเรา ดูเวลาแล้วที่ตัดเราก็ใส่ไปใส่ไปอันนั้นใส่ไป เกมทีนะพี่ เห็นว่าเราลองใส่เกมทีนะ
อันนั้นใส่ไป
นี่
ที
มี่ยี่ห้า ห้าเนาะ
ประมาณนั้นครับ
ยี่ห้ากับในยี่สิบในสิบห้านาทีเท่ากับ หกสิบนาทีโอเคใส่ไป
เฉลี่ยใช่ไหม
ใช่
แจ็คไม่ยอมตีด้วยกันเลย
โอ้โหพี่จูนให้เจอแต่หนักๆเขาบอก
เดี๋ยวพี่มาดู
เดี๋ยววันอังคารแข่งไงวันอังคาร
อีกทีนึงก็ได้
เดี๋ยววันอังคาร
รอบหน้าจะได้หนักกว่านี้
ผมเบาใช่ไหม
อันนี้ยังเบาไป
ผมเบานี่เองเลยไม่โดน
โทษทีนะบูบาสตัวนี้เบาไปหน่อย
บูโดนให้พี่ก็ได้ปะล่ะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวพี่ให้ก็ได้
อ่ะ สี่คน
เขาบอกว่าผมเบา
โอ้สายเปเวอร์
คนละสี่
ไปไปเวียนเทียน
เรียมแล้วเขาโดนเรียมแล้ว
รอบเตอ
เลือกตั้งมาไงมันได้ไหม
จริงไหมเนี่ย
ฉันต้องไปแลกให้เธอ
จริงเหรอ เหมือนบ้านหนูก็ได้เดี๋ยวไปถ
สี่คนเลยนะเท่าไหร่เอง
นี่คือจ่ายสี่คน
ที่เหลือเธอก็โอนให้ไม่ได้หรอ
ได้
เออดีกว่าไหมล่ะ
อ่ะเดี๋ยวโอนกลับไป
เออ
เธอใส่เลขไว้ให้ฉัน
ที่ไหน
ใส่เลขไว้ก่อน
เล่นสองคนเลย
ตั้ง
เมื่อครบอาทิตย์เลย
จอดประสาท ตีลูกเสาตีลูกเด็กตีนี่
บาสบู
เหลือวันอะไรวะ วันบ่ายกับเลยไปไม่น่าเลยวันนี้ยังไม่ตี
หกสามสองลบ ตอนสามหกแปด
ที่มันเคยแข่งขันแข่งกันทั่วโลก ให้มันลงลงกัน
สามคนเลยเหรอ พี่ปิงสาม
ที่จะทำอะไรให้ใหญ่กว่าใครให้เดือดร้อนทั่วโลก
บวก พี่จิ๋มสี่เกม พี่จิ๋ม
ตังค่าเดียวเราเดี๋ยววันอังคารค่อยจ่ายก็ได้ ไม่ต้องรีบนะ
จะไปรีบเขาเอาแร่ธาตุดีจากยูเครนเนี่ยจะแย่งรัสเซีย
พี่
มองกันของชาติ
แม่ปิ๊ก สี่ห้าสอง แม่ปิ๊ก แม่ปิ๊กสี่เกม
เอ้ยถ้าเกิด
เดี๋ยวกดให้บอกบอกให้เลยกดให้เลยตัวเลข
คุณซื้อสี่เกมนะ
น่าจะ
ไม่ได้กินด้วยไง
คนละหนึ่งห้าแปดพี่อเนกก็สี่เกม
ได้
หนึ่งห้าแปดใช่ไหมหนึ่งห้าแปดคูณสาม
ของผมกี่เกม
ห้าแปดคูณสาม
ป๋าสามเกม
ไม่ได้
อันนี้นะสี่เจ็ดสี่
ใช่ ถ้าแพ้เราก็คือเหมือนว่าเราก็นั่งนั่งที่ได้แต่เรากลับบ้านไม่ได้ถ้าชนะ
ก็พยายามชนะ
ใช่ มันได้แบบนี่ไง
เป็นยึดหลัง
เอาให้ในเกมได้ไหมอ่ะ
ได้แล้วแต่
คือผมจะยอมใจว่าผมแพ้แน่เดินใจว่าถูกลูก
เราแพ้ชนะมันก็คือในเกมก็คือ
ทำไปกัน
นี่ไงก็จ่ายกันวันห้าร้อยก็จ่ายแค่เดียวแต่ได้เนี่ย
ซิมเมื่อหนึ่งห้าแปด
เอซิมหนึ่งห้าแปด
ถ้าเกิดมาผมไม่มีตังค์
จ่ายจ่ายไปแล้วนะ
ก็ตัวคัดเราไปกันสิ
โอ้ยสภาพผมนะขัดออกไม่ได้
ซิมเอ้ยจูนเที่ยวจิ๋มจ่ายไปแล้ว
อ้าวไม่รู้ไม่ได้เขียนไว้
เด็กเด็กหญิงจูน
เดี๋ยวโอนกลับ
เด็กหญิงจูนร้อยสามหกค่ะ ไม่ต้องทอนนะคะ
เดี๋ยวไปท้องหน้าแล้วป่ะ
เรื่องพอแล้วเราขาดไปยี่สิบเมื่อกี้ที่มันมายืนดัก
โอนคืนเธอเท่าไหร่นะ
ตอนผมนี่มันผมยืนดัก
เล่นยาก
เอ้า
มันก็ตายแล้ว
หนึ่งห้าแปด
นี่มายืนดักไม่ยืนดักจริงเนี่ยจริง
สามหกแปด
ยังไม่ได้ stop เลย stop ไหม
ตอบได้เลยพี่
โอ้โห